สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุน โดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า
สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลงสองเวลานะครับ ช่วงที่หนึ่งเวลาแปดนาฬิกา ช่วงที่สองเวลาสิบสองนาฬิกาสิบห้านาที
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
ก่อนที่เธอจะเผชิญหน้ากับนกฟีนิกซ์ไฟอมตะในระดับราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ เธอไม่รู้ว่าเธอจะต้านทานมันได้หรือไม่ ความมั่นใจของเธอทั้งหมดมาจากถังซาน ในขณะที่การต่อสู้ดำเนินต่อไปหลังจากที่เธอเริ่มปราบปรามคู่ต่อสู้ของเธอและใช้เปลวไฟเจ็ดสีเพื่อปกป้องตัวเองจากไฟฟีนิกซ์ที่แท้จริงเธอก็รู้ว่าเธอสามารถทำได้จริงๆ ในช่วงหกเดือนที่ผ่านมาถังซานสอนเทคนิคการต่อสู้มากมายให้กับเธอซึ่งทั้งหมดนี้เหมาะสำหรับเธอที่จะใช้เช่นเดียวกับที่หลังจากที่เพิ่งหักนิ้วโจเว่ยออกไป ถังซานบอกว่าทักษะเหล่านี้เป็นทักษะเวทมนต์อย่างแท้จริงและหลังจากที่เขาเปลี่ยนมันเล็กน้อยและสอนให้กับเหมยกงจือทักษะเหล่านั้นก็เหมาะสมที่สุดสำหรับเธอที่จะใช้ หลังจากใช้ความสามารถเหล่านี้เหมยกงจือก็อดไม่ได้ที่จะเชื่อถังซาน เมื่อถังซานบอกว่าสิ่งเหล่านี้เป็นทักษะเวทมนต์เธอยังคงสับสนเล็กน้อยแต่ทว่าในขณะนี้เธอกระโดดข้ามระดับเพื่อที่จะแทงคู่ต่อสู้ของเธอและกดขี่คู่ต่อสู้ของเธอ หากสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ทักษะเวทมนต์เธอจะทำมันได้อย่างไรเมื่อมีช่องว่างในการฝึกฝนถึงขนาดนี้จักรพรรดิทั้งหมดที่ยืนอยู่บนเสาจักรพรรดิพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ผู้หญิงคนนี้ดูประหลาดใจจริงๆ เมื่อเขตแดนเปลวไฟฟีนิกซ์ของนกฟีนิกซ์ปรากฏขึ้น สิ่งที่พวกเขาคิดก็คือเหมยกงจือจะสามารถคงอยู่ในเขตแดนนี้ได้นานแค่ไหนแต่ทว่า ในขณะที่การต่อสู้ดำเนินต่อไป พวกเขาเห็นด้วยตาตนเองว่าเหมยกงจือปราบปรามราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ แห่งเผ่าพันธุ์นกฟีนิกซ์ไฟปราบปรามเขาในความรู้สึกที่แท้จริงและแม้กระทั่งบังคับให้เขาเกิดใหม่ นี่มันช่างเหลือเชื่อจริงๆเช่นเดียวกับที่โจเว่ยคิดในใจราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่แห่งสายเลือดระดับที่หนึ่งนั้นไม่เหมือนกับราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ทั่วไป ไม่ต้องพูดถึงว่าเขาเป็นหนึ่งในสามสายพันธุ์ที่ทรงพลังที่สุด ลูกหลานของจักรพรรดิเทียนโหยในแง่ของภูมิหลังเป็นไปไม่ได้ที่จะพูดได้ว่าเชื้อสายฟีนิกซ์ไฟอมตะนั้นแข็งแกร่งที่สุดในจักรวรรดิเทียนโหยท้ายสุดแล้วเผ่าพันธุ์จิ้งจอกสวรรค์ก็ไม่เก่งในการต่อสู้แต่เช่นนั้นเขาก็ถูกปราบปรามโดยเหมยกงจือซึ่งอยู่ระดับต่ำกว่าเขาเผ่าพันธุ์นกยูงปีศาจไม่มีแม้แต่จักรพรรดิแล้ว เหมยกงจือยังคงอยู่ที่ระดับเก้ามากกว่าครึ่งปีที่แล้วเธอเข้าร่วมในการแข่งขันเยาวชนระดับสูงและวันนี้เธอสามารถแข่งขันกับราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ได้ หากเขามีเวลาให้เธออีกประมาณ สองถึงสาม ปีเธอจะต้องแข็งแกร่งกว่านี้มากและจะใช้เวลาไม่นานก่อนที่เธอจะได้เป็นจักรพรรดิจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์ขมวดคิ้วไม่รู้ว่ากำลังคิดอะไรอยู่จากมุมมองของเขาทุกสิ่งที่เขาทำคือเพื่อความต่อเนื่องที่ดีของเผ่าพันธุ์ปีศาจและเผ่าพันธุ์ภูตวิญญาณ เพื่อให้ทวีปนางฟ้าคงอยู่เป็นแกนกลางของมิติทั้งหมด เหตุผลที่เขาต้องการมุ่งเป้าไปที่เด็กผู้หญิงคนนี้ก็เพราะเมื่อเธอคว้าแชมป์เขารู้สึกถึงบางสิ่งที่ผิดปกติในตัวเธอและเขายังรู้สึกถึงภัยคุกคามที่แข็งแกร่งจากสหายของเธอคนนั้นยิ่งไปกว่านั้นภัยคุกคามนี้จึงมุ่งเป้าไปที่ตัวของเขาเอง ดังนั้นเขาจึงแอบนำทางจักรพรรดิปีศาจแห่งความมืดเพื่อตามล่าถังซานและเหมยกงเจอ หลังจากที่จักรพรรดิปีศาจแห่งความมืดกลับมาเขากล่าวว่าพลังที่คล้ายกับเทพสมุทรได้หยุดเขาไว้แต่มันถูกกำจัดออกไปและเด็กชายที่ชื่อชูราก็ตายสนิทเช่นกันตามที่คาดไว้จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ไม่สามารถรู้สึกถึงโชคของซูราได้อีกต่อไปตราบใดที่เด็กหญิงตัวเล็กๆที่อยู่ตรงหน้าเขาถูกกำจัดออกไปหรืออย่างน้อยโชคของเธอก็ถูกขัดจังหวะภัยคุกคามก็น่าจะหายไปแต่ทว่าแม้แต่จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์ก็ไม่คิดว่าเหมยกงจือจะเติบโตในอัตราที่รวดเร็วเช่นนี้ ในเวลาเพียงครึ่งปีเธอไม่เพียงแต่เอาชนะภัยพิบัติสายฟ้าได้สำเร็จเท่านั้น แต่เธอยังสามารถแข่งขันกับผู้มีอำนาจทางสายเลือดระดับที่หนึ่งในระดับราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ได้อีกด้วย ยิ่งความสามารถของเธอแข็งแกร่งขึ้นเท่าใด ภัยคุกคามที่จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์รู้สึกจากเธอก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้นและภัยคุกคามนี้ก็เพิ่มขึ้นไปอีกระดับหนึ่งดาบในมือของโจเว่ยส่องประกายด้วยแสงสีแดงสีทองที่แวววาวและร่างกายของเขาเต็มไปด้วยรัศมีแห่งการสังหารเขาก้าวไปข้างหน้าและฟันดาบของเขาออกไปทันใดนั้น พื้นที่ด้านบนก็บิดเบี้ยวอย่างรุนแรงและเจตนาดาบไฟก็ห่อหุ้มร่างของเหมยกงจือโดยตรง ยังคงเป็นความแข็งแกร่งที่เอาชนะทักษะได้การแสดงออกของเหมยกงจือยังคงไม่เปลี่ยนแปลงและเธอก็ได้เริ่มที่จะก้าวไปข้างหน้าและวงเวทแห่งสวรรค์ลึกลับก็ขยายออกไป ดาบอันทรงพลังถูกระงับอีกครั้ง ทุกคนในปัจจุบันเป็นผู้เชี่ยวชาญระดับสูง และทุกคนสามารถบอกได้ว่า ทักษะที่เหมยกงจือกำลังแสดงอยู่นั้น เป็นทักษะที่มีมนต์ขลังที่สุดอย่างแน่นอน เห็นได้ชัดว่าความแข็งแกร่งของคู่ต่อสู้แข็งแกร่งกว่าเธอมาก แต่พวกเขาไม่สามารถทะลุการป้องกันที่แข็งแกร่งเป็นพิเศษของเธอได้ แต่ทว่าไม่มีใครสงสัยถึงต้นกำเนิดของความสามารถนี้ท้ายสุดแล้ว ความสามารถที่ดีที่สุดของเผ่าพันธุ์ปีศาจนกยง คือทักษะการเปลี่ยนดวงดาว หลังจากที่เหมยกงเจอคลายการโจมตีของโจเว่ย โจเว่ยไม่รีบเร่งที่จะโจมตีแต่ยืนนิ่ง โจเว่ยขมวดคิ้วเล็กน้อย การรับรู้ของสาวคนนี้จะเฉียบแหลมได้อย่างไร หลังจากเปลี่ยนเปลวไฟเป็นชุดเกราะแล้ว เขาก็มีวิธีอื่น หากเหมยกงจือเริ่มโจมตีทันที เขาจะต้องใช้วิธีนี้เพื่อควบคุมเธออย่างแน่นอน แต่เหมยกงจือไม่ได้ก้าวไปข้างหน้า และความสามารถของเขาในการเตรียมตัวสำหรับการกระทำต้องถูกขัดจังหวะ ดาบถูกฟันออกไปอีกครั้งและเจตนาฆ่าของดาบที่แข็งแกร่งก็แข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อย โจเว่ยติดตามดาบไปและชายกับดาบก็รวมเป็นหนึ่งเดียวมุ่งตรงไปหาเหมยกงเจอ เหมยกงเจอจับเทียนจี้เหลิงและใช้วงเวทลึกลับแห่งสวรรค์อีกครั้งจากนั้นเคลื่อนย้ายและเปลี่ยนตำแหน่ง ในขณะที่ปลดปล่อยการโจมตีของคู่ต่อสู้ เธอก็หนีจากการล็อกของคู่ต่อสู้ด้วย ผู้ต่อมาเธอก็ปรากฏตัวขึ้นอีกด้านหนึ่ง แสงสีแดงสีทองบนร่างของโจเว่ยเปล่งประกายออกไป หากเธอไม่หลบอย่างรวดเร็วไม่ต้องสงสัยเลยว่าเธอใช้ความสามารถอื่นเข้ามาในการใช้พลังงานดูเหมือนว่าเธอจะแข่งขันกับโจเว่ยเพื่อใช้พลังงานในแง่ของการฝึกฝนเหมยกงจือไม่สามารถแข่งขันกับคู่ต่อสู้ของเขาได้อย่างแน่นอน แต่ทว่าทักษะการเปลี่ยนดวงดาวมุ่งเน้นไปที่เจตจำนงอันศักดิ์สิทธิ์และการใช้พลังงานในตัวเองนั้นน้อยมาก การโจมตีเต็มกำลังของโจเว่ยใช้พลังงานไปจำนวนมากและเมื่อรวมกับการใช้ในการต่อสู้ครั้งก่อน เขาได้ใช้พลังงานไปมากกว่าเหมยกงเจอ แม้ว่าเขาจะอยู่ในความแข็งแกร่งในระดับราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่และมีความยืดหยุ่นที่แข็งแกร่งมาก แต่หากเป็นเช่นนี้ต่อไปก็ยากที่จะบอกว่าใครจะได้เปรียบเหมยกงเจอที่เพิ่งเข้าสู่ระดับเทพเป็นครั้งแรกสามารถทำได้ในการแสดงความสามารถนี้ซึ่งเพียงพอที่จะอธิบายปัญหามากมาย อย่ารีบโจมตีหลังจากสถานการณ์สงบแล้วให้ใช้เทียนจี้หลิงเพื่อต่อสู้กับคู่ต่อสู้ยิ่งนานเท่าไหร่ก็ยิ่งดีสำหรับเราเท่านั้น ความรู้สึกของจักรพรรดิที่มีต่อเจ้าก็จะเปลี่ยนไปเช่นกัน และพวกเขาจะคิดว่าเจ้าไม่ได้มีแค่ความสามารถและความแข็งแกร่งที่ดีเท่านั้น เจ้ายังมีการรักษาทิศทางของเจ้าไว้ด้วยด้วยวิธีนี้จักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวจะพยายามสนับสนุนเจ้าอย่างน้อยก็เพื่อปกป้องความปลอดภัยของเจ้า ยิ่งเขาต่อสู้มากเท่าไรเหมยกงจือก็ยิ่งเข้าใจคำสั่งของถังซานและปฏิบัติตามคำสั่งของเขาโดยไม่รู้ตัวและไม่ได้ทำมันอย่างใจร้อน โจเว่ยโจมตีหลายครั้งติดต่อกันแต่เหมยกงเจอก็คลี่คลายได้อย่างง่ายดายสิ่งนี้ ทำให้โจเว่ยรู้สึกไม่สบายใจอย่างมากและเขารู้สึกเหมือนไม่มีพลัง ในฐานะราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ภายใต้สายตาที่จับตามองของจักรพรรดิทุกคน การต่อสู้จึงเกิดขึ้นเช่นนี้และโจเว่ยรู้สึกว่าแก้มของเขากำลังไหม้ก่อนที่การต่อสู้จะเริ่มต้นเขายังสัญญากับจักรพรรดิปีศาจอมตะว่าการต่อสู้จะจบลงในเวลาอันสั้น ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นการยากที่จะบอกว่าเขาจะสามารถชนะได้หรือไม่ จักรพรรดิปีศาจไฟอมตะที่ยืนอยู่บนเสาจักรพรรดินั้นสงบมากและเฝ้าดูการต่อสู้อย่างเงียบๆไม่มีใครรู้ว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่แต่ถ้าสังเกตดีๆจะพบว่าดวงตาของเขาไม่ได้อยู่ที่โจเว่ยแต่อยู่ที่เหมยกงเจอโจเว่ยไม่ได้ไล่ตามต่อไปเมื่อเผชิญหน้ากับเทียนจี้หลิงและทักษะการเปลี่ยนดวงดาวเขาไม่มีทางที่จะล็อกเหมยกงจือได้ ไม่ใช่ว่าเขาไม่เคยคิดที่จะใช้เขตแดนไฟฟีนิกซ์ที่แท้จริงอีกครั้ง แต่พลังของเขตแดนนี้ทรงพลังและมีการใช้พลังงานเขาก็ใช้พลังงานของตัวเองไปมากเช่นกันหากเขายังคงใช้กรอบฟีนิกซ์และเปิดใช้งานเขตแดนไฟฟีนิกซ์ที่แท้จริงไปพร้อมๆกันเขาจะไม่สามารถคงอยู่ได้นานเกินไปเมื่อการโจมตีไม่ได้ผลเขาก็อาจจะแพ้ จะทำอย่างไรนี่เป็นปัญหาที่ยากที่สุดที่โจเว่ยต้องเผชิญในเวลานี้ผู้ต่อสู้ลื่นไหลได้มากจนเขาจับไม่ได้เลยแต่เขาไม่สามารถแพ้การต่อสู้ครั้งนี้ได้ จักรพรรดิกำลังเฝ้าดูอยู่และความคิดของเขาก็เปลี่ยนไปทันทีและเขาก็กังวลเล็กน้อยเมื่อเทียบกับเขาแล้วเหมยกงเจอซึ่งเป็นเผ่าพันธุ์ที่อ่อนแอกว่าไม่ได้วิตกกังวลเลยแต่แค่เฝ้าดูและรออย่างเงียบๆผู้ต่อสู้ของเจ้าเป็นคนที่แข็งแกร่งในระดับราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ตราบใดที่เจ้าสามารถยืนหยัดต่อสู้กับเขาได้เขาจะเป็นคนที่กังวลเขาจะหาวิธีการต่อสู้ที่เด็ดขาดมาสู้กับเจ้าเอาชนะเจ้าในการต่อสู้แบบครั้งเดียวอย่างแน่นอนและจะไม่ยอมให้เจ้าหลบหนีได้อีกต่อไปมีรอยยิ้มเยาะเย้ยปรากฏขึ้นที่มุมปากของเหมยกงเจอซึ่งอยู่ในดวงตาของโจเว่ยโจเว่ยไม่สงสัยเลยว่าเป็นการเยาะเย้ยครั้งที่ใหญ่ที่สุดสำหรับเขา เขารู้สึกว่าหัวของเขาร้อนและความสงบทั้งหมดของเขาก็หายไปในขณะนี้ ในฐานะราชาปีศาจอาวุโส แห่งสายเลือดฟีนิกซ์ไฟอมตะเขาเผชิญหน้ากับราชาปีศาจจากเผ่าพันธุ์ปีศาจนกยูงซึ่งเป็นสาวน้อยมันเป็นเพียงความอัปยศเหลือทนที่ปล่อยให้มีการต่อสู้มาถึงจุดนี้โจเว่ยยืนอยู่ที่นั่นเปลวไฟลุกขึ้นบนร่างกายของเขาทันทีและเสียงร้องของนกฟีนิกซ์ดังก้องไปทั่วร่างกายของเขา เขาคำรามช่วงเวลาต่อมา ร่างของเขาก็ลอยขึ้นไปในอากาศและกลายเป็นนกฟีนิกซ์ไฟ ที่มีความยาวสามเมตรและปีกกว้างห้าเมตร นอกจากนี้ยังเป็นสัญญาณว่าเผ่าพันธุ์ปีศาจนกฟีนิกซ์อยู่ในสถานะทรงพลังอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนในสถานะนี้พรสวรรค์ของเผ่าพันธุ์ฟีนิกซ์ไฟอมตะทั้งหมดจะได้รับการพัฒนาให้แข็งแกร่งที่สุด ความสามารถประเภทนี้เปรียบเทียบกับทักษะการสังเวยชีวิตของเผ่าพันธุ์ปีศาจฟีนิกซ์เมื่อใช้เป็นเวลานานเกินไป มันจะสร้างความเสียหายให้กับต้นกำเนิด และยังคงส่งผลต่อความเป็นอมตะของตัวเองอีกด้วยดังนั้น พวกเขาจะไม่มีวันใช้มันได้ง่ายๆ เว้นแต่จะเป็นวิธีสุดท้าย ในเวลานี้ เพื่อที่จะเอาชนะเหมยกงจือในคราวเดียวในที่สุดเจอเว่ยก็ทนไม่ไหวอีกต่อไปและใช้พลังออกไปพร้อมกับเปลวไฟฟีนิกซ์ที่ลุกโชน มันกลายเป็นนกฟีนิกซ์ไฟอมตะและบินตรงไปหาเหมยกงจือทันใดนั้นเหมยกงจือก็รู้สึกว่าทุกสิ่งรอบตัวเขากลายเป็นสีแดงเลือด และแม้แต่เงาของนกฟีนิกซ์ไฟสีเลือดก็ปรากฏขึ้นในทะเลจิตสำนึกของเธอเอง พุ่งตรงไปยังจิตสำนึกของเธอเอง ในฐานะทักษะการสังเวยที่แข็งแกร่งที่สุดของสายเลือดฟีนิกซ์ไฟอมตะ มันแตกออกมา มันสามารถโจมตีทุกสิ่งในทุกทิศทาง ไม่มีใครที่โดนโจมตีด้วยคุณสมบัตินี้และสามารถหลบเลี่ยงได้ และทำได้เพียงเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้เท่านั้น หากพวกเขาไม่สามารถต่อกรกับมันได้ พวกเขาก็จะถูกกำจัดออกไป ใบหน้าของจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวก็มืดมนและขาวโพลนไปหมด แสงเริ่มสาดส่องไปทั่วร่างกายของเขาในขณะนี้ จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์หันศีรษะไปมองจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่รู้สึกราวกับว่าหัวใจของเขาเต้นรัว จิตสำนึกทางจิตวิญญาณที่ควบแน่นแต่เดิมและพลังของสายเลือดขัดแย้งกันในทันที และแสงสีขาวก็ลอยขึ้นมาจากร่างกายของเขาราวกับว่าเขาหายใจไม่ออกจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวส่งเสียงคำรามและมองไปทางจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ด้วยความโกรธในขณะนี้มีบางอย่างที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น ปีกด้านหลังของจักรพรรดิปีศาจจิงเฟิงก็กางออกทันที เขากรีดร้องกลางอากาศลงมาจากอากาศและกระแทกพื้นโดยตรง แขนจี้หลิงในมือของเหมยกงจือได้หายไป เธอประสานมือไว้ที่หน้าอกของเธอแล้ว ปิดปากของเธอราวกับว่าเธอกำลังสวดภาวนาเพื่ออะไรบางอย่าง และจากนั้นอารมณ์ก็ระเบิดออกมา ซึ่งเป็นอารมณ์ที่เป็นเอกลักษณ์มันช่างสง่างาม แม้แต่จักรพรรดิก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกว่าหนังศีรษะของพวกเขากระชับขึ้น เมื่อรู้สึกถึงความยิ่งใหญ่นี้ การพลิกกลับอย่างกระทันหันทำให้จักรพรรดิทั้งหมดที่อยู่หน้าที่นี้ตกอยู่ในความเงียบเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่พยายามอย่างดีที่สุดที่จะสังเวยชีวิตของเขาด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว ซึ่งประกอบด้วยความสามารถที่น่าสะพรึงกลัวในการโจมตีร่างกายของคู่ต่อสู้และจิตสำนึกทางจิตวิญญาณ แม้ว่าเขาจะเป็นจักรพรรดิเช่นจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิงเฟิงก็ตาม เนื่องจากเขาเพิ่งเข้าสู่ระดับจักรพรรดิเมื่อเผชิญกับการโจมตีดังกล่าวทุกคนจึงต้องระมัดระวังเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกไฟฟีนิกซ์ที่น่าสะพรึงกลัวเช่นนี้ แต่ทว่าการโจมตีนี้ถูกขัดจังหวะอย่างอธิบายไม่ได้ ฟีนิกซ์ไฟโลหิตลงมาจากท้องฟ้าและกระแทกพื้นอย่างแรง เปลวไฟสีเลือดพุ่งออกมาและกระจายไปในทุกทิศทาง เงาฟีนิกซ์ควบแน่นอยู่กลางอากาศและเปลวไฟสีแดงเลือดบนร่างกายก็เปลี่ยนเป็นสีแดงสีทองอีกครั้ง แต่ทว่าเงาฟีนิกซ์ก็หายไปอีกครั้ง เมื่อมันควบแน่นน้อยกว่าครึ่งหนึ่ง และเปลวไฟฟีนิกซ์บนร่างของโจวเว่ยก็อ่อนลงหนึ่งชั้น สิ่งนี้คืออะไร
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ